ในคัมภีร์อิติวุตกะในพระสุตตันตปิฎกถ้าพระไตรปิฎกอรรถกถาด้วยก็จะอยู่ในเล่มที่ สี่สิบห้า นะครับของฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัย ชื่อว่าสุตตันตปิฎกแต่ในนิกายนี้อยู่ในขุททกนิกาย ขึ้นสู่แรกก่อนนะครับแล้วค่อยกล่าวถึงอรรถกถาว่า ในโลภสูตรว่าด้วยละโลภะได้เป็นพระอนาคามี จริงอยู่พระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วพระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสแล้ว เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายละธรรมะอย่างหนึ่งได้ เราเป็นผู้รับรองเธอทั้งหลายเพื่อความเป็นพระอนาคามี นะ ถ้าละโลภะได้นะ พระองค์เนี่ยเอาตัวเองพระองค์เลย ฉันประกันเธอนะว่าเธอคือพระอนาคามีว่างั้นเถอะถ้าเธอละโลภะได้ ฉันขอประกันเองว่างั้น นายประกันฉันเยี่ยมเลยว่างั้นเถอะแต่ต้องทำได้ได้อย่างนี้นะถ้าทำยังไม่ได้โอ้ยไม่เปลืองตัวขนาดนั้นหรอก เพราะฉะนั้นพระองค์บอกว่า กล่าวว่าเราเป็นผู้รับรองเธอทั้งหลายเพื่อความเป็นพระอนาคามี ถามว่าธรรมะอย่างหนึ่งเป็นไฉนดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายละธรรมะอย่างหนึ่งคือโลภะได้เราเป็นผู้รับรองเธอทั้งหลายเพื่อความเป็นพระอนาคามี ถ้าเธอละโลภะได้นะฉันขอรับรองเธอเองเหมือนกันนะแหมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเอาพระองค์รับรองเองเลยนะ และพระองค์ก็ตรัสเป็นคาถาประพันธ์ว่า ชนผู้เห็นแจ้งทั้งหลาย นะคำว่าเห็นแจ้งนี่เป็นชื่อของอริยมรรคนะครับ ชนผู้เห็นแจ้งทั้งหลายเห็นแจ้งนี่เป็นชื่อของมรรคนะมรรคนี่เป็นเป็นชื่อว่าเห็นนะฮะบางทีก็ใช้คำว่าทัศนมรรค ถ้าระดับโสดาปัตติมรรคเรียกทัศนมรรค เพราะเห็นในที่นี้เป็นชื่อของสัมมาทิฏฐิที่เกิดร่วมกับอริยมรรค ชนผู้เห็นแจ้งทั้งหลายรู้ชัดด้วยดีซึ่งความโลภ อันเป็นเหตุให้สัตว์ผู้โลภไปสู่ทุคติ แล้วละได้ คือพูดถึงตอนจบเลยนะครับว่าอย่างเช่นถ้าเอาโสดาปัตติมรรคนะว่า ถ้าเอาโสดาปัตติมรรคมาตั้งเนี่ยนะแสดงว่าวิปัสสนาก่อนนั้นนั้นเท่ากับพูดแล้วนะครับแต่นี้ถ้าเอาแบบสูงสุดเลยนะเอาแบบสูงไว้ก่อนถ้าเอาแบบสูงก่อนเนี่ยนะครับลดมาต่ำไม่ยากนะฮะ คือธรรมะนี้บางสูตรเนี่ยนะครับเอาสูงสุดตั้งก่อน เหมือนกับเอานับสิบก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไล่มาหาเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งบางทีพูดหนึ่งก่อนเพื่อที่จะไล่ขึ้นสอง สาม สี่ ห้าหรืออาจจะหยิบส่วนใดส่วนหนึ่งในระหว่างนี้ขึ้นมาพูดเพราะฉะนั้นลำดับเหล่านี้ผู้ที่ศึกษาพระธรรมควรเรียนรู้ไว้ก่อนว่าเขามีลำดับอะไรบ้าง เช่นลำดับเทศนาลำดับแห่งการปฏิบัติลำดับแห่งการละลำดับแห่งการเกิดสิ่งเหล่านี้ควรรู้ไว้ก่อนนะครับ ถ้ารู้แล้วศึกษาพระธรรมคำสอนตามพระไตรปิฎกและอรรถกถาฎีกานี่ก็สบาย ฟังแล้วก็อืมลึกซึ้งนะ คืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับไม่นึกตำหนิใครง่ายๆว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้นผู้ที่ละได้แล้วย่อมไม่มาสู่โลกนี้อีกในกาลไหนๆใครที่ไม่มาสู่โลกนี้โดยการปฏิสนธิก็คือพระอนาคามีอันผู้ที่เป็นพระอนาคามีนี้จักไม่กลับมาสู่โลกนี้ในกาลไหนๆเลย โลกนี้คือโลกมนุษย์กับเทวโลกนะเทวดานะแต่ว่าท่านก็ไปปฏิสนธิเป็นพรหม เนื้อความแม้นี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วเพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วฉะนี้แล นี่ก็เป็นข้อความที่เป็นพุทธพจน์ในอิติวุตกะ ทีนี้กล่าวถึงอรรถกถาของอิติวุตกะเลยนะครับอรรถกถาของอิติวุตกะนี้ชื่อว่าปรมัตถทีปนี ทีปนีนี่แปลว่าประทีปใช่ไหมครับส่องใช่ไหม ทีปนีนี่แปลว่าส่อง ปรมัตถานี้ปรมะบวกอัฏฐะนะปรมะ แปลว่า สูงสุดใช่ไหมครับหรือดียิ่งนะนะ อัฏฐะก็คือเนื้อความมันประทีปที่ส่องเนื้อความที่สูงสุดก็ได้นะครับ เรียกว่าปรมัตถทีปนีนะ ถ้าหากว่าผู้ที่จะเข้าใจพระธรรมคืออิติวุตกะนะต้องใช้คัมภีร์ปรมัตถทีปนีมาส่องจึงจะเห็นว่างั้นเถอะถ้าไม่ใช้คัมภีร์นี้ก็แม่ผมว่า ผมเนี่ยมืดแปดแปดทิศเลยนะครับ หนักกว่าเดินคืนเดือนมืดนะครับ พอยังกำหนดทิศทางคืนเดือนมืดนะถ้าที่เคยไปยังพอจะกำหนดทิศทางได้บ้างแต่ถ้าอ่านพระไตรปิฎกถ้าไม่อาศัยคัมภีร์ปรมัตถทีปนีนะในส่วนของอิติวุตกะเปอร์เซ็นต์มืดนี่สูงมาก เห็นแล้วเนี่ยอย่างชนผู้เห็นแจ้งเนี่ยนะครับ เห็นเนี่ยเห็นแค่ไหนเพราะลืมตาผมก็เห็นแล้วเอาเห็นแค่ไหนล่ะ คนตาไม่บอดคนก็เห็นหมดแหละ เห็นแค่ไหนจึงไม่ต้องมาสู่โลกนี้เพราะฉะนั้นอาศัยปรมัตถทีปนีเนี่ยนะครับประทีปส่องเนื้อความที่สูงสุดก็จะทำให้เห็นชัดอันอรรถกถานี่นับว่าสำคัญมาก ถ้ากล่าวถึงคำว่าอรรถกถานี่นะครับ คัมภีร์บางคัมภีร์โดยเฉพาะเช่นมัชฌิมนิกายเป็นต้นนี่บอกเลยว่าอรรถกถาคือ คำสอนที่รุ่นพระธรรมสังคหกาจารย์คือรุ่นพระมหากัสสปะเป็นต้นทำสังคายนาไว้นะครับ เพราะว่าพระมหากัสสปะเป็นต้นท่านสังคายนาพระไตรปิฎกเสร็จ ท่านก็สังคายนาอรรถกถาต่อ อันนี้กล่าวตามอรรถกถามัชฌิมนิกาย ส่วนฎีกาพระวินัยนี่กล่าวว่า อรรถกถาก็คือปกิณกะเทศนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าข้อความที่ไม่ได้ยกขึ้นสู่บาลี คือไม่ได้ไม่นับเนื่องในปิฎกสามนะคือไม่ได้มาเรียบเรียงอยู่ในปิฎกสามเว้นจากนั้นมาเรียกอรรถกถาเพราะเป็นถ้อยความที่ไปอธิบายพุทธพจน์เหล่านั้นเพราะว่าหากว่าแสดงด้วยอธิบายด้วยแสดงด้วยอธิบายด้วยนี่นะครับ เรื่องทรงจำนี่นับว่ายากมาก ถ้าเอาทั้งคำอธิบายและบทตั้งเนี่ยนะครับมาแสดงพร้อมกันหมดเราจะไม่รู้ว่าอะไรควรจำไม่ควรจำมันก็จะใหญ่โตไปหมดเลยแต่ถ้าหากว่าแสดงบทตั้งก่อนและคำอธิบายค่อยมาแสดงทีหลังนะครับมันจะเห็นชัดเพราะว่าเราก็จะจำเฉพาะบทตั้งก่อนยกตัวอย่างอิติปิโสนี่นะครับ อิติปิโสเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะว่าอรหังเนี่ยถ้ามานั่งแปลกันหมดเลยนะครับเอาเนื้อความมาอธิบายหมดก็ไม่ต้องไปบทอื่นหรอกครับอยู่กับอรหังก็พอแล้ว คำสอนนี่สาระทั้งนั้นเลย สิ่งที่เป็นสาระเขาไม่อยากให้หายไปเพราะฉะนั้นเขาก็จะมาเรียงว่าอะไรควรจำอะไรไม่ควรจำเพราะฉะนั้นพยายามจำแต่บทตั้งเอาไว้ส่วนคำอธิบายทำความเข้าใจเอาไว้นะว่าอะไรเป็นอะไรจะได้ไม่เข้าใจผิด เพราะฉะนั้นไอ้คำอธิบายเนี่ยไม่ต้องจำจำแต่บทตั้งถ้า จำบทตั้งได้แล้วฟังคำอธิบายก็จักจำได้เลยก็จักง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นอรรถกถานี้ บางแห่งที่กล่าวไปว่าคือปกิณกะเทศนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็ พระเถระทั้งหลายผู้รู้พุทธประสงค์นะเช่นพระพระสารีบุตร รู้ประสงค์อธิบายคำนั้นไว้ว่าหมายถึงอะไรอะไรเป็นต้นก็เรียกว่าอรรถกถาเหมือนกันเพราะฉะนั้นคำว่าอรรถกถาเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นพุทธพจน์ ส่วนหนึ่งเป็นคำของพระอรหันต์ทั้งหลายผู้รู้พุทธประสงค์ แต่ขอให้รู้เถอะว่า โดยส่วนใหญ่แล้วก็คือถ้อยคำของพระอรหันต์ทั้งหลายนั่นเองท่านมาอธิบายกันเองถ้าผู้ที่อ่านพระไตรปิฎกแล้วทรงจำได้หมดเลยนะจะรู้ว่าอรรถกถานี้ไม่ได้เขียนขึ้นเองอย่างแน่นอน เพราะว่าท่านจะไม่ให้มันขัดกับหลักในพระไตรปิฎกง่ายๆนะครับ หาที่ขัดนี่หายากมากนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งถึงเราเห็นเป็นที่ขัดนะบางทีเราอาจจะยังไม่ได้รับคำอธิบายในเรื่องนั้นอย่าเพิ่งคิดว่าขัด โดยเฉพาะในฎีกาพระวินัยเนี่ยนะฮะท่านอธิบายให้เห็นว่ามันมีนัยยะแบบนั้นแบบนี้อีกนะมันไม่ขัดกันนะอะไรเงี้ยนะแต่ว่าถ้อยคำบางอย่างเป็นปูรณกถาพูดให้มันเต็มไปก่อนอย่างนั้นแหละสะดวกต่อการจำเหมือนชาดกห้าร้อยห้าสิบเรื่องที่จริงไม่ถึงหรอกแต่ว่าทำไมจึงพูดอย่างนี้มันจำง่ายดี นะเลยพูดเต็มไปก่อนนะนะถ้าไปพูดว่าโหมันขาดเท่านั้นเท่านี้เพิ่มเท่านั้นก็มันจำยากว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับยิ่งถ้อยคำคำพูดทั้งหลายแหล่เนี่ยก็ในลักษณะเดียวกันนะครับ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเพิ่มรายละเอียดบ้างส่วนหนึ่งอาจจะลดให้เหลือน้อยๆหน่อยเพื่อสะดวกต่อการจำ แต่ทีนี้ประเด็นที่สำคัญที่สุดคือศึกษาคำอธิบายเหล่านั้นให้ทะลุปรุโปร่งอันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดอันนี้เป็นกิจของเราด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าพระปริยัติธรรมนี้เป็นสรณะของเรานะ บทว่าอนาคามิตายะแปลว่าเพื่อความเป็นพระอนาคามี ชื่อว่าอนาคามีเพราะไม่มาสู่กามภพด้วยการถือปฏิสนธิหมายความว่าพระอนาคามีเนี่ยนะครับถ้าจุติจากกามภพแล้วนะจะไม่กลับมากามภพโดยการปฏิสนธิแต่มาโดยรูปกายอยู่นะครับเช่นมาหาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้นก็มาแต่ว่าไม่มาโดยการปฏิสนธิ มรรคที่สามพร้อมด้วยผลชื่อว่าอนาคามีนะครับอริยมรรคกับอริยผลเนี่ยนะชื่อว่าอนาคามีท่านเรียกว่าอนาคามีเพราะบรรลุธรรมนั้นคือหมายความว่าถ้าละโลภะได้เนี่ยนะพระองค์เป็นผู้รับรองว่าเธอเนี่ยเป็นพระอนาคามีเหมือนกันเถอะ ท่านก็ให้เหตุผลที่พระพุทธเจ้ารับรองว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงฉลาดในการฝึกเวไนยสัตว์ทรงแสดงธรรมะอันยิ่งใหญ่คือตติยมรรค อันอนุกูลแก่อัธยาศัยของเวไนยสัตว์ ทรงกระทำให้หนักแน่น ด้วยความบริบูรณ์ในธรรมะอันหนึ่งโดยอุบายฉับพลัน จึงสมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยประการฉะนี้ เรียกว่าเฉียบพลันฉับพลันขึ้นมาเลยนะว่าแสดงแบบนี้เนี่ยนะเหมาะกับอัธยาศัยของคนแบบนี้นะ คล้ายๆกับว่าเรื่องกิเลสเนี่ยเขาฟังมาเยอะแยะไปหมดฟังแล้วมันโอ้ฟังเข้าใจยากเหลือเกินอ่ะนะผมบอกว่าเธออย่างนี้นะละโลภะอันเดียวว่างั้นเถอะ ถ้าละกิเลสอันนี้อันเดียวนะเธอเป็นอนาคามีเลยนะคนที่ไม่อยากฟังเรื่องกิเลสเยอะๆนะพิสดารเอากิเลสไปอันเดียวก็แล้วกันนะเธอละอันนี้ให้ได้นะถ้าละได้ก็จะเป็นพระอนาคามีนะพวกที่แบบชอบสั้นๆนะนะ เพราะพระองค์แสดงธรรมะทั้งที่ย่อทั้งที่พิสดารใช่ไหมครับ คนชอบย่อฟังแล้วย่อแล้วเขาปฏิบัติตามได้พระองค์ก็แสดงย่อผู้ที่ฟังแล้วพิสดารเป็นต้นจึงจะปฏิบัติได้พระองค์ก็แสดงแบบพิสดารแล้วแต่ว่าใคร นะถ้าอุคติตันยูก็ย่อๆถ้าวิปัญจิตันยูก็พิสดารเพิ่มขึ้นถ้านัยยะบุคคลก็โอ้โหทั้งเรียนทั้งฟังทั้งท่องทั้งสาธยายเอาหมดอะครับ บางคนก็ สามสี่สิบ ปีนั่นแหละจึงได้บรรลุธรรม มันตรงนี้พระองค์ก็ทรงสามารถแสดงธรรมให้เหมาะสมกับอัธยาศัยของสัตว์ จริงอยู่กิเลสทั้งหลายอันตติยมรรคทำลายมีปฏิฆาสังโยชน์เป็นต้น แม้เป็นไปในภูมิอื่นก็ไม่พ้นการละกามฉันทะไปได้นะครับ ที่จริงสังโยชน์เนี่ยนะครับที่พระอนาคามีมรรคละเนี่ยคืออะไรบ้างครับ ปฏิฆาสังโยชน์ใช่ไหมหนึ่งกามราคะสังโยชน์แต่ตรงนี้ท่านก็ยกกามฉันทะขึ้นมาแต่ทีนี้ว่าตัวเด่นๆก็คือกามฉันทะแต่ถ้าละกามฉันทะแล้วปฏิฆะจะไม่ละเป็นไปได้ยังไง เพราะฉะนั้นแต่ท่านท่านยกเฉพาะกามฉันทะในฐานะเป็นเป็นประธานตัวเด่นนั่นเองนะครับ เชื่อไหมครับว่าคนที่มีโทสะก็เนื่องจากมีฉันทะนั่นนะครับ นะโทสะทั้งหลายมีเพราะกามฉันทะก่อนพระองค์ว่าทุกโทมนัสหรืออุปายาสเป็นต้นหรือภัยทั้งหลายเนี่ยเกิดจากความรักนั่นเองนะครับ เกิดจากฉันทราคะเป็นต้นนั่นแหละถ้าหากว่าละฉันทราคะเสร็จแล้วเนี่ยนะทุกข์จักมีแต่ไหนภัยจักมีแต่ไหนความโศกเป็นต้นจักมีแต่ไหนนะครับถ้าละฉันทราคะได้เพราะฉะนั้นถ้าละราคะได้นะเธอเป็นพระอนาคามีเหมือนกัน ถามว่าก็เพราะเหตุไรในพระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงตั้งพระองค์ไว้ในความเป็นผู้รับรองเล่านะ โอ้ทำไมจึงยอมเอาตัวเองเป็นผู้รับประกันเลยว่างั้นเถอะรับประกันในความสำเร็จอันนั้นน่ะนะ ตอบว่า เพื่อให้ภิกษุเหล่านั้นเกิดความอุตสาหะในการบรรลุอนาคามิมรรคนะคือถ้าพระองค์แสดงอย่างนี้เนี่ยนะกระตุ้นวิริยินทรีย์นะครับพระองค์เนี่ยฉลาดที่จะส่งเสริมอินทรีย์ของสัตว์ใช่ไหมคือพระธรรมบางสูตรเนี่ยนะครับฟังแล้วสัตทินทรีย์จะมีกำลัง นะครับพระสูตรนะนะสัตว์ฟังแล้วก็จะมีวิริยินทรีย์เหมือนสูตรเนี่ยฟังแล้วก็จะเจริญวิริยินทรีย์บางสูตรเช่นสติปัฏฐานสูตรก็จะส่งเสริมสตินทรีย์นะครับสูตรที่พระองค์แสดงเรื่องฌานเป็นต้นก็ส่งเสริมสมาธินทรีย์ถ้าสูตรที่พูดถึงขันธ์ธาตุอายตนะเป็นต้นก็แสดงว่าส่งเสริมปัญญินทรีย์แต่นี้สูตรนี้ส่งเสริมวิริยินทรีย์นะครับ จริงอยู่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเห็นว่า เมื่อเรากล่าวว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายละธรรมะอย่างหนึ่งได้ เราเป็นผู้รับรองเธอทั้งหลายเพื่อความเป็นพระอนาคามีดังนี้ ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นก็จะสามารถละธรรมะอย่างหนึ่งนั้นแล้วบรรลุตติยภูมิได้แน่นอนนะนะถ้าฟังอย่างนั้นแล้วก็บรรลุแน่นอน ทั้งจะเกิดความอุตสาหะว่าพระธรรมสามีตรัสเป็นครั้งแรกว่าเราเป็นผู้รับรองดังนี้ เพราะอย่างนั้นจักสำคัญถึงข้อที่ควรปฏิบัติดังนี้ ฉะนั้นเพื่อให้ภิกษุทั้งหลายเกิดความอุตสาหะจึงทรงตั้งพระองค์ไว้ในความเป็นผู้รับรองภิกษุเหล่านั้นเพื่อความเป็นพระอนาคามี คล้ายๆกับว่ามั่นใจว่างั้นเถอะโอ้โหพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังเอาพระองค์มารับรองเลยแสดงว่าเรื่องนี้นี่ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ คือบางคนเนี่ยนะครับจะทำอะไรต้องให้คนประกันก่อนนะ ถ้าท่านรับรองนะผมยังจะทำอย่างเงี้ยนะเนี่ยบอกว่าคนที่ที่ต้องการคนรับประกันเนี่ยนะครับ คนประเภทนี้แหละพระองค์ก็เอาหลักธรรมไปหลักธรรมแบบนี้พระองค์เอาตัวเองรับรองเลย เดี๋ยวในอุทานเนี่ยนะพูดถึงพระนันทะเนี่ยพระองค์รับรองพระนันทะนะถ้าหากว่าเธอบวชประพฤติพรหมจรรย์นะเราจะประกันเองว่างั้นเถอะ ว่าเธอเนี่ยจะได้นะ เทพเทวดาเหล่านี้นะ แต่พระองค์ก็รู้แล้วว่าพระนันทะเนี่ยจะจะต้องบรรลุเป็นพระอรหันต์ก่อนนั่นแหละ นะถ้าเป็นธรรมดาทั่วๆไปพระองค์ก็ไม่ไปรับรองอะไรหรอก แต่เนื่องจากพระองค์เนี่ยฉลาดในการฝึกเวไนยสัตว์พระองค์เนี่ยฉลาดฝึกพระนันทะก็แสดงตามแนวอนุปุพพิกถาก่อนเนี่ยให้เห็นคุณของสวรรค์ก่อนใช่ไหมเสร็จแล้วพอพูดสวรรค์ตอนหลังก็สอนเนกขัมมะเพื่อพรากจากกามทั้งหลายนั่นเอง นี่ก็เป็นวิธีฝึกอย่างหนึ่งของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ